สมัยหนึ่งเสด็จจาริกไปในชนบท กลับมาสู่พระนครของพระราชบิดา ความจริงสมเด็จพระวิปัสสีท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกัน พระราชาทรงเตรียมอาคันตุกทาน อาคันตุกทานก็หมายความว่าทานแก่พระผู้มา หรือว่าแขกผู้มาอาคันตุกะนี่แปลว่าแขกผู้มา นี่พระท่านมาจากที่ไกลไม่ได้ประจำอยู่เฉพาะถือว่าเป็นอาคันตุกะ ทานังประวการให้คือหมายความว่าตั้งใจจะถวายทานแก่พระอาคันตุกะทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เดี๋ยวก่อนย้อนหลังนิดพระราชาทรงเตรียมอาคันตุกทานเพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ส่งข่าวไปแก่ชาวเมืองทั้งหลายว่าชนทั้งหลายจง